แนมขึ้นมาเห็นดอกเดียว ปีนขึ้นมา จอมโพ้น มีสองดอกพี่น้อง รวมดอกแม่เล็กเอาตะกี้สามดอก แต่ดอกกำลังงามๆพี่น้อง ไข่เขียวจุ่มงามๆพี่น้อง ไปอ้อมโพ้นมาอีกขางหนึ่งพี่น้อง ดอกแม่โป้เพิ่น ใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะ จุ่มเห็ดไข่โพ้น จำนี่กำลังแกงแสบ มือหมานพี่น้อง ว่ายากนั่งพักกินน้ำกับพ่อเห็ด ดอกงามๆเลย พูนกระตาโจโก้เลยจ้า สวัสดีจ้า เอฟ ซี พี่น้องที่รักทุกทุกท่าน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทั้งในและต่างประเทศเมื่อนี้มาเล็ก พามาเลาะโคกเลาะปลาคือเก่าล่ะพี่น้อง ไปไปรุ่นไปชมน้ำกัน ว่าสิหมานบ่น้อมื่อนี้ ไปเลาะปลากันเศร้าๆ ของวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้อง กัดเก่าไม้เดิมนะคะ อบต.สร้างถ่อ อำเภอเขืองใน จังหวัดอุบลราชธานี ไปจ้า พ่อละจ้า ย่างเขามากับพ่อเลยพี่น้อง ดอกแรกแหกหมาน เห็ดไข่เขียวงามๆเลยจ้า ดอกแรกแหกหมาน เช้าๆของวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ้า มันมาเลยจ้า เขาปลาแต่เช้าเด้อพี่น้อง ตีหาเครื่อง แสงยังบ่ได้เด้อจ้าพี่น้อง มันเล็กใส่ไฟซอยอยู่ กูเบิ้งเดียวกันพี่น้องงามๆเลยดอกที่สอง ใส่ไก่เคียงกันพี่น้อง สวยๆ พอของใหญ่แล้ว เห็ดไข่โพ้นพี่น้อง ไข่ขาว จุ่มดอกหนึงพี่น้อง บานดอกหนึง จุ่มใหญ่อยู่พี่น้อง อีกดอกหนึง แดง ไข่เขียวของแท้เด้อพี่น้อง หอมๆ หลังเพิ่นสิอมเหลืองพี่น้อง ไข่เขียวของแท้ หอมห่วยห่วย เอาไข่เขียวแล้วเขาก็มาเอาไข่ขาวกันพี่น้อง มันออกอยู่ใกล้ๆกัน ตีนโพ้นมันออกไข่เขียว ทางโพ้นมันออกไข่ขาวพี่น้อง แต่ดอกกำลังงามๆพี่น้อง มันมานมันมานไข่โพ้นมีแต่ใส่เดียวกันเลยพี่น้อง จุ่มใหญ่ ระโงกขาว เหลือจากเมื่อวาน ไข่ขาว อยู่เป็นจุ่มเลยพี่น้องเลี้ยงกันลาบซาบ ทั้งจุ่มทั้งบาน คือลีดีแท้พี่น้องแม่เล็กหาเห็ดไข่โพ้น เพราะละโงกขาวอยู่ทั้งจอมโพ้น จอมโพ้นสูงโพ้นใหญ่ซ้ำเด้พี่น้อง ดอกงามๆบ้านแม่เล็กกับโพ้นสูงเติบแล้วพี่น้องพูนอยู่หลังโพ้นพูนอีกดอกหนึ่ง แนมขึ้นมาเห็นดอกเดียวปีนขึ้นมา จอมโพ้น มีสองดอกพี่น้อง รวมดอกแม่เล็กเอาตะกี้สามดอกหมาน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 พี่น้อง อุ้ยหมานค่ะกับพี่น้องเขาปลามาเคืองชั่วโมง เขาท่าอยู่จ้ะ โพ้นที่แม่เล็กขึ้นไปเอาเห็ดละโงกพี่น้องโพ้นสูงเติบ เมื่อนี้เดินเดียวเด้อพี่น้องสายเดียวน้องสาวบ่มา เขามาแป๊บเดียวกับหมานอยู่พี่น้องนึกว่าแต่สิบ่หมานปกติมีแต่น้องสาวมุด หาให้พี่น้องถ้าป้าลงโลกจังสิแม่เล็กหาง่ายอยู่พี่น้องเห็ด ปลาหกหกคือเมื่อวานนี่แม่เล็กสู่บ่ไหว บ่มีหมูพี่น้องดอกเดียว เห็ดปวกไม่ยาพี่น้อง เก็บไปแกงรวมแซ่บๆ ถุงหวายพี่น้อง ขายาวยาว ได้ปลาฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอาเป็นตะเฮ็ดออกดี ใบไม้บอกกระดิกเลยพี่น้อง ไข่เขียวพี่น้อง ไม่เล็กพอหลายดอกอยู่บ่ผิดหวังเขามาโฮมนี่พี่น้อง ปลายดอกเพิ่นโผล่มานิดนึงพี่น้องรุ่นเบิ้งมีจักดอก โอ้มีสองดอก สามพี่น้อง หลุดออกมาน้ำกันต้องเอาเมดพี่น้อง โฮมนี่เพิ่นเพิ่งเริ่มออกพี่น้องใบไม้ยังเต็มอยู่ ยังไม่โดนเขี่ย ไม่เลยเบิ่งใบไม้เพิ่งเพิ่ง ดอกน้อยจะมีปิดไว้ ใบไม้เพิ่นตุงๆขึ้นพี่น้องแม่เล็กเขี่ยออก ดอกกำลังแกงแสบเลยพี่น้อง เบิ้งที่แม่เล็กมาเอาทุกปีเริ่มออกแล้วพี่น้อง ไข่เขียว กำลังตูนใบไม้ออกปูรูปีลี่พี่น้อง ดอกน้อยเป็นหลุมแม่เล็กก็สิเอาแต่ดอกก็เอาได้พี่น้อง ดอกน้อยฮะก็ปิดไว้เนาะ ดอกน้อยปิดไว้ก่อนพี่น้อง เอาดอกกำลังแกง มันออกเป็นมูมูใหญ่เลยพี่น้อง โชคดีโชคหมานเข้ามาเล็ก เอาถึกมือถึกมองพอดีพี่น้อง ของของแสบพี่น้องเห็ดขี้เถ้าบางคนเพิ่นก็ บ่เคยกินเพิ่นก็บ่กินเนาะพี่น้องแม่เล็กกินมาประจำแล้ว แซ่บพี่น้อง ยายอยู่บ้านนี่เพิ่นว่าแซ่บก็เห็ดระโงกคุณพี่น้อง เพิ่นมากินเห็ดขี้เถ้า หนาเพิ่นมีแต่ขี้เถ้าพี่น้องแต่เวลาเขาสิไปแกงเขาก็ขูดออกสิพี่น้อง ขูดออก บ่อยากให้เลอะกระตากะขูดก้อนใส่กระตาพี่น้องเกี่ยงมวยรวย แม่เล็กขูดแล้วเพิ่นก็สิ เกี่ยงมวยรวยพี่น้องจะมาไปเลอะเห็ดดอกอื่นแม่เล็กอ่อนซ้อนจูมเห็ดไข่แม่เล็กงามงาม ฝึกศาสตร์ ก็แดงปลาย่างกำลังออกใหม่พี่น้อง แดงหนาพี่น้อง นี่เอาบ่หมด ดอกจูมเพิ่น มันเลยไปน้ำเห็ดระโงกว่าได้เข้าป่า อย่างน้าหมองนี่พี่น้อง โรยไปหลาย เป็นหนึ่งเห็ดแจ่วสมน้ำจิ้มซีฟู้ดกระแซ่บพี่น้อง ปวกใหม่ๆพี่น้อง โรยไปหลายดอก ดอกนี้เอาได้อยู่พี่น้อง ดอกใหม่ๆเก็บบ่เซาก็ได้แกงคือกันล่ะพี่น้อง ไข่เขียวจุ่มงามๆพี่น้อง คนบ่เข้าเฮ็ดแม่ยากะเฒ่าหมดพี่น้องป๊าดพี่น้องขา คือยาวแท้ ก็ปลาย่างพี่น้อง โรยไปแล้วก็หลายพี่น้อง ดอกใบไม้ปิดไว้หน้าเพิ่นสิบ่แดงพี่น้องออกชมพูชมพู ไข่ขาวพี่น้อง คือม้อมแม้มแท้ ป่วยไปหารถแล้วพี่น้องพ่อเห็นหลายอยู่แต่ว่า ตาไม่เล็กเต็มพี่น้องน้องสาวบ่ได้มานำ ไปหารถกันพี่น้อง นกเหลือง มันจะมีแตะบานพี่น้องจูมกับมีตัวนี้ ระโงกขาวจ้า ออกใกล้ๆกันละพี่น้องกับเหลือง ผลกระยะพี่น้อง ไข่เขียวไข่ขาวกำลังเริ่มออกใหม่นี่แต่ดอกจุ่มงามๆอ้าวหลุดมือ ดอกไงเห็ดปนพี่น้องแข็งอยู่จ้ะ พ่อของแสบอีกแล้วพี่น้อง เขาเจ้าเอิ่นระโงกขี้เถาว่าสั่น ไข่โพนพี่น้องใส่เดียวกันหมด ไข่โพนหรือไข่ขาวดอกหนึ่ง เพิ่นเตะไว้พี่น้องไข่ขาว ดอกนี้ดอกใหญ่กว่าหมู่พี่น้องออกอ้อมโพนเลย ดอกนี้แม่เล็กสิปิดไว้ยังบ่เนาะ จุ่มเห็ดไข่โพน จำนี่กำลังแกงแซ่บ อ้อมโพนมาอีกขางหนึ่งพี่น้องดอกแม่โป้เพิ่น ใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะ ตะกี้ดอกลูกดอกหลานนี่ ดอกแม่โป้ งามคัก มือหมานพี่น้อง ว่ายากนั่งพักกินน้ำกับพ่อเห็ด ดอกงามๆเลยดอกนึงพี่น้องอยู่ใกล้ๆกัน แต่เวลากลับบ้านละจ้ามาสรุปยอดเห็ดกันพี่น้อง นี่เบิ่งพี่น้องยอดเห็ดที่ได้พี่หมานแม่เล็กอลังการงานสร้าง พูนกับตาโจโก้พี่น้องอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนจุ่มเห็ดไข่พี่น้องจุ่มเห็ดไข่ได้เห็ดระโงกก็ได้แน่พี่น้องดอกงามๆเลยจ้ะเห็ดระโงกก็ได้ ไข่ขาวไข่เขียวเพิ่นออกไหมพี่น้องมีแต่จุ่มงามๆ ข้างล่างก็อาจจะมีเห็ดรวมพี่น้อง เห็ด กอปลาอย่าง นะเนาะพี่น้อง เห็ดบานแม่เล็กก็แยกใส่ถุงไปละพี่น้องเพราะว่าเอาไว้ข้างล่างทับเพิ่นดอกเพิ่นสิแตกเนาะ ก็เลยแยกออกใส่ถุงไว้ ใส่หนารถไว้แล้ว ถ้าชื่นชอบคลิปนี้จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แม่เล็กเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า ไปจ้ากลับบ้านกันขอให้พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งมีความสุขตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองจ้าพอกันคลิปไหมบ๊ายบายสวัสดีค่ะ มื้อนี้คนบ่หลายพี่น้อง หวานเพิ่นเขามาหลายแล้วบ่ได้เฮ็ดกันมื้อนี้เพิ่นก็เลยบ่มา ผิดคาดพี่น้องมื้อนี้ เห็ดไข่ออกหลาย เป็นเล็กยางบ่ทันทัว เห็ดเต็มกระตาก่อนพี่พี่น้องเพราะว่าน้องสาวบ่มา แม่เล็กก็เลยต้อง กลับพี่น้อง มื้ออื่นมาลุ้นกันไหม หรือบ่แน่ช่วงบ่ายๆแม่เล็กอาจสิเข้ามาอีกพี่น้อง เห็นชาวบ้านเพิ่นเข้ามาอยู่สามสี่คนแค่นั้นพี่น้องก็บ่เห็นอีก